นี่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่ปุ้มแตะประเด็นเรื่องของอุปสงค์อุปทาน พอไปพูดถึงโลจิสติกนะจริงๆแล้วระนองมีศักยภาพ นะแต่การจะทำให้ระนองมีศักยภาพเพิ่มขึ้นเนี่ย นอกจาก กลุ่ม 4 จังหวัดในกลุ่มตรงนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมองขอบข่ายตรงนี้ให้กว้างขวางมากขึ้น นะครับเพราะว่าลักษณะโลจิสติกเนี่ยมันเป็น derived demand คือมันเกิดขึ้นอันเนื่องจากสมมติว่าการค้าหรือความต้องการในส่วนอื่นที่เกิดขึ้น นะหรือเราบูมเรื่องการท่องเที่ยว นะคนก็จะบินมาหาเรามากขึ้นนั่นก็เป็นโลจิสติกเรื่องคนนะครับพอคนเข้ามาต่อไปก็จะมีอุปสงค์อื่นๆนะในเรื่องสินค้าเรื่องบริการอื่นๆตามมานะครับทำนองเดียวกัน ถ้าเราสามารถที่จะ เบ่ง4พื้นที่ตรงนี้ให้มีระดับของการพึ่งพาระหว่างกันให้สูงอันนี้ก็ต้องฝากทางท่านพาณิชย์จังหวัด4จังหวัดต้องเป็นเสมือนโทษนะเราต้องมอง
เป็นทีมเวิร์กไหมคะอาจารย์
เป็นทีมเวิร์กเดียวกันต้องมอง4จังหวัดมองอีก3จังหวัดเสมือนจังหวัดของเรา แล้วเราก็จะได้มองว่าเราคือเพื่อนกัน เราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน ส่งเสริมเรื่องของ การท่องเที่ยว
ค่ะ
ทำยังไงจะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาอยู่อาศัยมาใช้เวลา นะอยู่ในระนองและ SEC มากขึ้น ทำยังไงที่เขาจะมาค้าขายในพื้นที่แถบนี้มากขึ้น
ค่ะ
ทำยังไงเขาอยากจะมาลงทุนในพื้นที่แถบนี้ให้มากขึ้น
ค่ะ
หรือมาแล้วทำยังไงจะมาช็อปในพื้นที่เหล่านี้
ด้วยกระทรวงพาณิชย์มีบทบาทภารกิจในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการ กระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดระนองดำเนินการอบรมเสริมสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการสร้างโอกาสทางธุรกิจการค้าในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษได้มีการแบ่งกลุ่มการอบรมเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่1เป็นการอบรมเรื่อง Basic Import Export Shortcut สำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากเข้าใจระบบนำเข้าและส่งออกอย่างเป็นขั้นตอนค่ะและกลุ่มที่2เป็นการอบรมเรื่อง AI Marketing for Modern SME เพิ่มประสิทธิภาพการตลาดสู่ยอดการขายคูณ 2 ด้วย AI การจัดกิจกรรมเสวนาหัวข้อสร้างโอกาสทางธุรกิจการค้าภายใต้การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษและการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการให้สอดคล้องกับมาตรฐานกับห้างค้าปลีกค้าส่งสมัยใหม่สุดท้ายนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่ให้การสนับสนุนและประชาสัมพันธ์โครงการที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดระนองได้จัดขึ้นเพื่อมุ่งหวังการขับเคลื่อนทางธุรกิจในการพัฒนารองรับพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ